แจมหมวกใช้หน้าหมวกชุดดำหมวกแดง
ลู่ไหนอะเนี่ย
ลู่ห้าลู่สามลู่สามหาหน้าลู่ห้าสามห้า เลย เร็วเร็วเร็ว แจมเลย เร็ว หาหน้าเต็มนี้หาหน้า ดูหน้าหน้า แจมเร็วแจมเร็วกว่านั้น
ไม่ได้แค่นั้น
โอ้ จับแว่นเปล่าไหม
ไม่
เอ้าไม่จับทำไมอ่ะ
แม่หลวง
ไม่มันน่าจะว่ายไปก่อนนะ เนี่ยหาหน้าหมดแรงเหรอ
รายการที่044ฟรีสไตล์100 เมตรรุ่น8 ปีหญิงชุดที่2ลู่1อิมิพาปัญจ
เร็วฮาน่า
ลู่2ทางชนก
แจมไล่เลยแจมเร็ว
ลู่3พยากรศูนย์การบินหาดใหญ่ ลู่4ธนวัน สนามกีฬากลางพัทลุง ลู่
ฮาน่า
อาโมบลอำมาตย์พาณิชย์
มันว่ายลอยแบบนั้นเลย
ลู่6นัทวดีว่ายน้ำ
เร็ว
กระบี่และลู่7กนกวดีตินเสลานนท์
แจมเร็วทำไม่ได้ แจมเร็ว เร็ว แม่ใช้ได้เว้ยใช้ได้